สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าของวันอังคารนะคะ วันนี้ก็ยุ่งมากนะคะ ตื่นแต่เช้าแล้วนะคะ จะมาทำไส้ปอเปี๊ยะนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมีเห็ดนะคะ เห็ดอะไรดำๆ เห็ดจีนหรือเห็ดอะไรนะคะเนี่ย แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ตื่นเช้ามาก็ มาสับไก่ป๊กป๊ก อันนี้วุ้นเส้นของเรานะคะ กับเห็ด ครัวมันเล็กนะคะทุกคน ครัวมันเล็กเราก็ไม่สามารถที่ว่าจะถ่ายทำอะไรได้นะคะ ก็จะมีเห็ดนะคะ อันนี้ก็ แครอท ไม่ใช่ว่าจะทำ คอนเทนต์เรื่องอะไรนะคะ เพราะว่า เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับทำคอนเทนต์กับข้าวกินอะไรนะคะทุกคน คือ เพื่อนเขาสั่ง เขาอยากกินปอเปี๊ยะฝีมือพี่นี เขาบอกกินที่ไหนมันก็ไม่เหมือนกัน ไปกินกับพี่นี เขาก็เลย ขอร้องให้ทำนะคะ ทำก็เลย ไม่ทำน้อยนะคะ ก็เลยทำ สามร้อยตัวนะคะ ปอเปี๊ยะผัก ร้อยห้าสิบตัวกับ ปอเปี๊ยะไก่ร้อยห้าสิบ คือว่า ทีนี้ก็ไม่อยากจะใส่ อะไรเยอะนะคะ เพราะว่าปกติจะใส่ กระเทียมต้นกระเทียมนะคะ จะใส่ต้นกระเทียมด้วย แล้วก็จะใส่ถั่วงอก การที่เราใส่ถั่วงอก ใส่กระเทียมลงไปบางทีมันก็ไม่ได้ว่า เราจะได้รสชาติอะไรเยอะนะคะ อันนี้ คือสูตรใครสูตรมันนะคะ อันนี้กะหล่ำนะคะ กะหล่ำหัวกะหล่ำนะคะ ขูดเอามาขูดนั่งขูดแต่เช้า นั่งขูดแต่เช้าเลยค่ะ คือว่าถ้าเราใส่ถั่วงอกใส่ ผักเยอะ ข้างในไส้มันก็จะเขอะขะนะคะ มันก็จะไม่ ถ้าเราทำปอเปี๊ยะไก่มันก็แล้วแต่ สูตรนะคะ แต่ปอเปี๊ยะผักก็แล้วแต่ผักนะคะ ที่เราจะใส่ คือพี่นีจะไม่เน้นใส่ผงชูรสนะคะ เราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ นี่ก็จะเป็นไส้ปอเปี๊ยะไก่ ไม่ได้ว่าทำคอนเทนต์เออ เรื่องกินนะคะ แต่ ทำคลิป <laughs> ทำคลิป ให้มีคลิปลง พอฝนตกนะคะ อันนี้ไก่นะ ไก่ก็สับแต่เช้า นะคะ สับไก่แต่เช้าเลยพี่นี ไก่สองกิโลค่ะ สำหรับปอเปี๊ยะร้อยห้าสิบตัวแล้วแล้วแต่ว่าจะได้ร้อยห้าสิบหรือสองร้อยตัวเดี๋ยวค่อยดู ไก่ก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมสับสับสับกับซีอิ๊วขาวนะคะ ไม่ใส่ผงชูรส เพราะเราใส่รสดีไปหน่อยนึง แล้วก็ ใส่กระเทียม สับสับลงไปแล้วก็ ไส้ป่นนะคะ วุ้นเส้นเห็ด สามอย่างนะ คือว่าพี่นีเป็นโรค เส้นนะคะ โรคแขนขาชา ก็คือทำ อะไรที่แบบเร็วๆไม่ได้นะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือแบบเล็กๆหนีบไม่ได้นะคะ พี่นีก็เลยเอาถุงเนี่ยมาใส่ แล้ว การห่อปอเปี๊ยะ ไก่พี่นีจะเน้น เยอะๆก็คือวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นก็ไปทำให้ ให้รสให้เอ่อ เวลาเราเคี้ยวเข้าไปกินเข้าไปมันจะมีไก่นะคะมีวุ้นเส้น แล้วก็ก็จะเป็นแบบ ทำให้ไส้ไม่กระด้างนะคะ คือจะเน้นมากๆคือวุ้นเส้นนะคะ กับ กะหล่ำนะคะกะหล่ำ แล้วก็พี่นี จะใส่ลงไปอีกทีหนึ่งถั่วงอก ถั่วงอกต้นยาวๆเอามาวางเอาไว้ วางแล้วเราห่อนะคะ แล้ว ถั่วงอกมันจะได้ไม่ขิวนะคะ เวลาเราเคี้ยวไปเรา ใส่ ไส้เราก็จะไม่ขิว เพราะว่าเราใส่เอาวางวางวาง สองต้นแล้วแต่นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ เขามาขอให้ทำตั้งนานแล้ว ไอ้เราก็มัวแต่ป่วยวิ่งหาหมอ ไม่ได้ มีเวลานะคะที่มาทำเพราะว่าการที่ว่าเรา คนอื่นอาจจะทำเร็วนะคะอาจจะเป็นอาชีพอาจจะทำเร็ว เพราะอันนี้มันก็เป็นอาชีพของพี่นีสมัยก่อนนะคะ คนอื่น อาจจะทำเร็วนะคะแต่เราทำไปเรื่อยๆช้าๆมีเวลานะคะ ห่อเสร็จเดี๋ยวเราก็แพ็ค ถุงละห้าถุงละสิบแล้วแต่เขาเพื่อนคนไหนเขาสั่งเท่าไหร่นะคะ ก็แพ็คแพ็คใส่ช่องแข็ง แล้วก็เรียกให้เขามาเอา คั่วไก่พี่นีไม่ได้เอาไปบดนะคะสับเอา เพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจล้างเครื่องนะคะถ้าครัวมันเล็กนะคะ ถ้าสมมติว่าเรา เอาเครื่องออกมาล้างเอาเครื่องออกมาปั่น แค่ปั่นไก่เราก็จะต้องยกมาเพราะเครื่องมันใหญ่ แล้วเราก็จะต้องล้างอีกสถานที่ก็แคบ ตื่นขึ้นมาค่อยๆสับเอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊ก ทีละนิดทีละหน่อย กะหล่ำก็ขูดเอานะคะ พอขูดแล้วมันก็จะออกมา เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะคะ <laughs> ขูดมาเป็นเส้นแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำให้อิ่มน้ำหน่อยนึง กะหล่ำของเราก็จะเด้งออกมานะคะ กลิ่น กลิ่นกะหล่ำของเราก็จะไม่ฉุนนะ ตอนทำไส้มันก็อาจจะ มานั่งขูดแครอทนะ ผัด เห็ดที่นี่เอาลงไปผัดก่อนนะ ผัดจนเห็ดแห้ง เห็ดดำๆนะ เดี๋ยวที่นี่เขาเสร็จจะให้ดู ผัดจนแห้ง แล้วเราก็เอามา ให้มันเย็น แล้วก็เอามาเคล้าใส่กัน มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกสูตรใครสูตรมันนะ เพราะว่าถ้าเราทำ รสชาติเครื่องเยอะไปในปอเปี๊ยะนะคะพอเราไปทอด เรากินขึ้นมามันก็ เพราะว่าเราก็ต้องไปกินกับน้ำจิ้มใช่ไหมน้ำจิ้มไก่ ก็ไม่ต้องเค็มมากนะคะ ขอให้ มีวุ้นเส้นมีไก่ให้รสชาติมันออก มันๆ ก็ไม่ต้อง กลิ่นหอมของกระเทียมนะคะ เทียมเราสับก็เหมือนเรา ทำต้มจืดนะคะ ไปเป็นลูกน้องเขาไม่ได้ <laughs> สมัยก่อนมีร้านอาหารของตัวเอง ทำอะไรก็จะต้อง เร็วที่สุดนะคะแข่งกับเวลา ทุกวันนี้อยู่กับบ้าน ก็ไม่มีแฟนนะอยู่กับลูก คนเล็ก เขาก็ไม่ค่อยมายุ่งอะไรกับเราหรอก ถึงเวลากินเขาก็เข้ามาทำกินของเขา ถ้ามีแฟนเราก็จะต้อง ทำ อะไรมันก็จะต้องอันนี้ตัวเดียว <laughs> ตัวเดียว อยู่ตัวคนเดียว ทำไปเรื่อยๆ นอนค่ะนอน ก็หาอะไรทำไปเอาไปทำสวนทำไร่ทำสวนทำอะไร เดินเล่นเดินเที่ยว แต่ว่าล่ะว่าจะออกไปไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าจะต้องขอ อาร์เทเนตใหม่นะคะ เพราะฤดูนี้มันใกล้จะร้อนละ ใกล้จะดีแล้วนะนี่ฝนตก ทุกวันนะวันนี้ก็ มีแดดแต่ก็หนาวนะคะ วันนี้มีแดดแต่ก็หนาว ก็คิดว่าจะขึ้นไลฟ์สดนะคะ แต่ว่า ถ้าเราขึ้นไลฟ์สดเราจะต้องมีเวลาขึ้นทุกวันนะ ตอนนี้ก็ ทำเคลียร์อะไรให้เสร็จๆก่อน <laughs> แล้วก็ พอเราออกข้างนอกไปอะไรเราก็ ไลฟ์ไปนะคะสถานที่ ที่เราออกชีวิตประจำวันอะไรก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะ เพราะที่นี่พิการก็เลยทำอะไรให้เร็วๆไม่ได้นะ คือว่า ไปช้าๆไปเรื่อยๆค่ะอันนี้ไส้ปอเปี๊ยะของ พี่นีนะคะก็ คิดว่า คงจะเข้ากันดีละ ไส้อย่าให้เปียกนะต้องให้แห้งๆเพราะว่าถ้าเกิดเปียกแล้วเรา ห่อ แผ่นแตกนะคะเวลาทอดก็ จะแฉะนะคะจะไม่ กินเวลากินแล้วมันจะไม่ ไม่กรุบกรุบกรับกรับมันจะแฉะแฉะแยะ เราก็จะเวลา เราทอดกินร้อนๆนะให้ออก ดังกรุบกรุบนะแป้ง เปาะเปี๊ยะให้เข้านะคะคือว่าไส้นี่ก็จะสำคัญนะคะ คือว่าต้องไส้แห้งนะคะ วุ้นเส้นถ้าเราไปผัดไส้ก็จะแฉะนะคะ ก็ไม่รู้นะคะคนที่เขารู้อาจจะมีสูตรของเขาอาจก็อาจจะทำยังไงก็ได้นะ แต่ของพี่นีนี่ไม่ชอบ คือจะเน้นอย่างดีว่า ทุกคนที่เขากินเข้าไปเขากินจะต้อง ไม่แฉะ เพราะถ้าเกิดเราใส่ ผักผัดนี่ เอามาทอดมันจะแฉะนะใส่ผักสด เดี๋ยวเราก็จะมาห่อ ที่ห่อพี่นีก็ห่อไม่ค่อยสวยหรอก <laughs> มาค่ะทุกคนดูไส้นะ ดู ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน มีวุ้นเส้นนะคะ มีเห็ด เห็ดดำๆเนี่ยค่ะ เห็ด ชีนัวเห็ดจีนหรือเห็ดอะไรก็ไม่รู้ ดำๆ แต่พี่นีเอาไปผัดนะคะ เอาไปคั่วนะ ไม่ใช่ผัด คั่วให้แห้งนะคะ คั่วไก่ ยังเข้าไม่เข้ากันนะคะ พอเราห่อเราก็เข้าอีกทีนะ ตอนนี้เราก็ไว้ให้เครื่องเขาเข้าหน่อยนึง เดี๋ยวเราก็ค่อยทำการห่อนะคะ ก็สีสัน ก็ คงจะได้ร้อยห้าสิบหรือสองร้อยตัวจ้ะค่ะ ปอเปี๊ยะ ตอนนี้ ก็จะทำการห่อ <laughs> ดูหน้าตา <laughs> ก็ไปตามอายุนะคะ อายุห้าสิบเก้าจะ ดึงอะไรก็ดึงไม่ได้แล้ว ดึงนั่งหน้าเนี่ย ต้องจะไปให้หมอดึงนะ เรา ไปตามวัย ไปตาม อายุ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน อากาศดีๆ พี่นีจะพาไปถ่ายคลิปถ่ายเดินเล่นสวยๆนะคะ